สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงก็นำรถนะคะ Swift จี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาส่งมอบให้คุณเตยนะคะ ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับคุณเตยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเตยเจอหญิงจากทางไหนคะ
จากในแฟนเพจค่ะ
แฟนเพจเนาะ เป็นเพจของ
ใช่
Suzuki นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกออกรถที่ Suzuki บางบัวทองของเราคะ
เป็นการบริการดีค่ะ แนะนำใส่ใจแล้วก็แนะนำในการแบบแนวทางออกอะ
ค่ะ
อุ๊ย
ในเรื่องการออกรถทุกๆอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ การบริการของหญิงเป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่เริ่มจองจนวันนี้เลย
ไม่หักเลย <chuckles> ให้คะแนนเต็มทุกทุกทุกอันเลยค่ะ ใช่เพราะว่าใส่ใจแม้กระทั่งกลางคืนหรือจะถามหรือหรืออะไรก็ตะแบบที่เราไม่เข้าใจอะค่ะ
<laughs>
เราจะเราจะได้คำตอบทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสาร หรือจะเป็นการทำเรื่อง หรือจะเป็นการส่งมอบรถหรือเราอยากได้อะไร sales support ให้เราหมดเลยค่ะ
ได้ค่ะ
<chuckles>
แล้วการบริการของไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ
ไฟแนนซ์ดีค่ะไฟแนนซ์น่ารักแล้วไฟแนนซ์ก็แนะนำแนะนำดีค่ะ
ไม่ยุ่งยากเลยเนาะ
พูดจาดีไม่ยุ่งยากค่ะออกออกรถง่ายวันเดียวผ่านเลย
ก็คือ วันเดียวผ่านเลยเนาะ เซ็นวันนี้พรุ่งนี้ผ่านเลย
ใช่ ใช่ค่ะวันเดียวผ่านเลย
ได้ค่ะ ประทับใจนะคะ รถคันนี้ชอบเนาะ
ชอบค่ะชอบชอบมาก
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะคะ ของคุณเตยเนาะ ตรงกับวันเกิดของคุณเตยพอดี วันนี้ก็เป็นของขวัญเลยนะคะเป็นของขวัญของคุณเตยเลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นของขวัญ
ค่ะ วันนี้หญิงก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะมาให้คุณเตยด้วยนะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรา สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดคุณเตยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็รถคันนี้นะคะ ใช้งานร่ำรวยนะคะ ขนเงินขนทองเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Suzuki บางบัวทองของเราได้เลยนะคะ จะมีเจ้าที่คอยให้บริการและคอยให้คำปรึกษา วันนี้นะคะ หญิงและคุณเตยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย